<c oughs> บทสนมฆราสุดตังเอสวนาจะพาลานังปัิตานาเจเปันธิตานเัเจเสวนาปูชาจะปูชานิยานังเอตมังคลามุตตามังปฏิรูปรเทศวโสจะอุภาจักกะตปุญญา,าตาตาอัตตสัมมาปณิธิจะเอตมังคลามุตตามังพระหุราสันจะสิปัญจวินโยจะสุขิตโตสุภาษิตาจะยาวาจจเอตามังคลามุตตามังมาตาปิตุปทานังกุตตาธารัสสังฆั โหอนาคุลาจะกัมมันตาเอตัมมังคารมุตตามังหาจะธัมมจริยาจะยตานะกัณจะสังโหอนาวชานิกรมมนิเอตัมมังคารมุตตามังอารติเขตตีปะปามาชปานาจะสัญญโมอัปมาโุจะธัมมิสุเอตัมมังคารมุตตามังคารวจะนิวาโตจะสันทุตที่จะกันจะกับปัญญาตาไารณธรมมะวสนนังเอตัมมังคารมุตตามังขันติจะโสจะสุา สมนานั้นจตทัสนังกาเลนะธรรมสักกัจฉาเอตัมมังขารมุตตาังตะโกจะธรรมะจาริยังจาอริยสันจานัทสนังนิพพานาสันชิอิริยาจัเอตัมมังขารมุตตาังพุทธะโลกกัมทำเมหิจิตตังยสานากัรมปติอโศกังวิยชังเขมังเอตัมมังขารมุตตาังเอตทิสานิอัตตวานาสัพพธรรมะราชิตาสัพพทาสดถิงขัชันติตันเตสังมังขารมุตตังมันติเบสรตนะปาริยังกิจวิตังอิทวะ หูรังวาสัพพีสุวะยังรัตนังปนิตังนาโนสัมมังอภิตาทานะคะเนคภเตนะอิธัมปิพุทเทรัตนังปนิถังเอเจนะสัจเจวะสุวัตถิผลตุะยังวิระคังอมตังปนิตังยะทัตสักขาสกยณมุนีสัมมาิโตนะเตนะธรรมเณนะสมาธิกิจิอิธัมปิธรรมเะรัตนังปนิตังเอเจนะสัจเจวะสุวัตถิผลตุพุทธธรรมยามพุทธเสตุปริวันนะยีสุจิง um. สมาธิมานันตาริยกันยะมาหูสมาธินาเอ เอเตนะสะเจนะสวัสดีโหตุเยปุนบุคราอัฏฐสังอัฏฐสตังปัสสะถาจาตาริเอตานิยุคานิหอนติเตทะขิเนยะสุขัสขาาสะสักาเอเตสุทินานิมหภาระราณิทมปิสังเคระตะนังปณิตังเอเตนะสะเจนะสวัสดีโหตุเยสุป,ปะยุตตะมานาสาทับเหนานิกามิโนโกตมานสาสนามิเตปฏิปต,าาาต,ปต,ปตอะอะมะตังวิไหหะ รักธมุธานิปุติปุชมานาอิทัมปิสังเทระตรนางปณิตังเอเตนาสัจเจสวัสดีหงนตุทีณาปุราน,นานาถังนาทิเมฆระรังวิรัตจิตตายาติเตพภะพระพวัสเมิงเตขีนาท,ทีชาอาวิรุณหิฉันทานินพันติทีรายะถาธรรมปฏิโกอ,อิทัมปิสังเทระตรนางปณิตังเอเตนาสัจเจนะสวัสดหีหงนตุบทสวดธรรมบทสหัสวัตอัตตาหวเวชีตังเสยะยาจายังอิตราบราลปะชาอัตตะหันเกษต โส,สจาสญ,ญาตาจาริโนเนวเทวนคันทัพโณมาโรสหภพมุนาชิตตังอปาราชิตังการยิราตทารุปสะชันตุโนโปุตสวเกตสปุตปสูภาสิตามีถังเตนปะปะโคตาชนะตาปัสตารหัตตาสมมาสกุเทนะเอททตุเหมหะมาอนุสัเวนะมาปรารามาปารายมะประระยะมาอิติอิระยามาป ตกะสัมปทานในนราตักเกหุมานายคหินะมาอากาลปาริวิตตัเกนะมาทิพทินิชานัขันติยามากับพารุปตายามาสมโนหาดุยหาตุมเมอัตนาวัชนยาาอิเมธรรมะอกุสลาอิเมธรรมะสัพชาอิเมธรรมาวินยุคราทิโตอิเมธรรมะสมัสตาสัมมาทินาอัจตายาอัิตายาสุขายะสังวัตติอัตาตุมเฮปัชสะเฮยะนะยาธาตุมเฮตัตนาวัชนยาา อิเมธมากุสลาอิเมธมานวชัยอิเมธมาวินยุปทัฏฐาอิเมธมาสมัตตาสมาธิณนาอิตยาสุขยาสมมาติอัตตตุเมอุปสัมปชาปิหะระยยะถาติปะโสปนิยโสตภะปนิยติชีวัตปมกายุงชารุปานิตัสสะนะสันติตานาเอตังมะยังภระเตเปฆมโนปุญญานิกายิราถะกายิราถาสุขาวะหันิหันิอุปนิยติชีวตามัปปยามัง มัปะมายังชารุปันิตตสะนะสันติตานาเอตังพียงมาและในเปกามโนโกโลกะมิสังปชาเหสันติเปกโโยทะยาเกกายีนะยังสังยามวาจายอุทธะเจตัสสัตังตัสสัปเรตสะสุขายาหอนติยังชีวอมโนปกาโรติปุณังธรมโมมะเหมะวะหะเวอขันติธรรมจาริงธรมโมสุจิโนสุขามวะหันติอาสัยในสังโสธรรมเมสุจิเนนะสุขสติงชัด ขัดสติธรรมจารีสัพเพสังขาริจจติยะถาปัญญายะปสติอัฏฐานิพินทิตุเอสัมมโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขายาถายะถาปัญญายะปสติอัฏฐานิพินทิตุเอสัมมโควิสุทธิยาสัพเพธรรมานัตติยะถาปัญญายะปสติอัฏฐานิพินทิตุเอสัมมโควิสุทธิยา บทเสด็จอปนิกะชาดกอปันิกันทธนเมเกตุติยังอาหุตกิตาเอตปัญญายะเมธาวิตังคันเห็นะอปนานังพหุเวสานังยันติปะปะปาตานิวันานิจักอรามารุขาเจตยานิมนุสสะอภยตาชิตาเนตังโคสานังเกเมตังสานมุตังสานามุตตานางเนตังสานามคัมมาสัพพุทธกาปุจจติโยจัพุทธะจะสัมมันจะสังคันจะสารานัคโตจัตตริอริยสัจฉานิสัมมัน สมัปปัญญาญาปสติทุกขรังทุกขสมุปานางังทุกขสะจะอติกามังอริยะยันจะทางข,ขีกังทุกขูปสัมมาชามิเอตังโคเสสารังคับขี่มังเอตังสารังบุตตามังเอตังสาราาังมัคคะมัตันปุถุขาปมุจติประสวดพดภเทกระทะาทาัตถคาถาเอเตตินังนานาวาัคเมยะนาปิการขี่อนาคตังทุกคนไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งมองถึงยังไม่มาถึงจะขา,าติตรับ ปาหินันตังอปัตตังอปัตตันจะอนาคตังสินัยล่วงตาจะสินัยก็เป็นอนราตไปแล้วสิ่งที่ไม่มาถึงก็เป็นยังไม่มาถึงปัจจุบันนั้นจะโยธทำนังตัทธัทติทัตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกปังตังเินหานะนุพะรูหะเย้กบุคคลใดเห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่งอแงไม่ค่อนแค่ทำนานนานได้บุคคลนั้นพึงเจริญทำนังเนื้อให้ปกปองเถิดอาเชวะกิจจะมาตัดปังโกชัญญามาหนังสุเวพุ่งนำความเกียงในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความไปในวันพรุ่ง นายทโนูสังฆารันตนะมหาเสนาเนนะมัจนาเพราะความผัดเพี้ยงกรรมชาติที่มีเสนาใหญ่นั้นยังไม่มีแกเราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิอาโหรตัมะทันตันทิตังตังเวพาเทจะรับตติสันตัวอาจิคาเตมุติพระมเหสีพ้ะสงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจขันทั้งกลางวันกลางคืนนั่นแหละว่าผู้มีรายปีนึงจะได้นนพระราชนิแลย์เวสวดพ์พนทะปัจเจไปคณะะทะ สาาทรโมมหิชารังอนาติตาเรามีความแก่ไปธรรมดาจะลดลงความแก่ไปไม่ได้พิยาที่ทำโมมหิพาพยาทิอนาติตาทำทำสิทธไพธรรมดาจะความสร็จไพ่ไปไม่ได้มารณนัมารมมหิมาณณอนาติตาเรมีความตายไปธรรมดาจะต้องควาตายไปไม่ได้สตเหิเมปีิมานาเมมนาเปหิอนาพภาะบภาโววินห์ภาโว เราจะรับไว้ความนต่างหรือว่าจะต้องรับผิดชอความรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมสสโกมหิกรรมะกัลโภกรรมโยมิกรรมะพันทุกรรมะปฏิสาระนามีกรรมในของตนมีกรรมผู้ให้มีความเป็นบญนเกิดในกรรมผู้ตามมีกรรมเพื่อสางอาศัยยังกรรมมังกริสามีการเรียนังมาปะปะกรรมวัตสัทายาธาภะวิสามีเราทำการอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทหรือว่าจะต้องได้รับผลกรรมนั้นสืบไปเอวังอเมหิอปินังปัจจาวิคิตตพังแล้วทั้งหลายคุตเจ้าอย่างนี้ทุกวันเทินบทสวดเทวตาอุนเชโยชนะคาถา กัปปตาจะนิจุขาปยาปตาจะนิปยาวกัปัตตาจะนิโสแตนิโสกาหหตุสัพเพปปาเนโนเอตวาตาจะอเมหิสัพพาตังปุญญายาสัมพทังสัพเพเทวานมุตมทเทวานุโมทันตุสัพพันตปฏิติสิทธิยาทานังทันตุสัทธยาสีรังนักขันตุสัพพทาภาวนาภิราตาโหตุสัทขันตุเทวตาขตาสัพเพุทธาภระปัตตาปเจกานาจะยังพระนอาหารตาเจชนะปะกามทัพวิสังโส บทสดเทวตาปฏิทินคาถาท่านทรรยังปฏิทินคาถายุปนะมทเซและเทวตาสันติวิหารวัสวาสินีคุตเตะเดโพธิคะเดต่หินแต่หิงต่ธรรมามีนะปะวันตุปุชิตาสวดทิ้งอกรนเตทะวิหารมันทะเลเทราจะมาชนาวค่าจะกพิกาโวสารมิกลภาน์ชนะปฏิอุปปัสกาขามาจะเทสานิขามาจะอิสราสปานักุตาสุพิตรภวตุเตชะราปุชาเยติจะอันทัศน์พระวาสังเสทัสสัตว์พะ อัตถาวงปปาติกายิญญานนิการธรรมารังปปิจเตสเพปิทุกขสัะกะรนตุสังขะยังถาจิรังสตังธรรมโมธรรมะทาราจักุคาราสังโฆโหตุสัมโควะอัตถาจาหิตายะจะอเมระขัตุสัทธรรมโมสเพปิสัพหมมะจาริโนวุฒินสปาปุไนยมะทมเมอริยาปเวพิเต ทัานทำมยัางปริหาน,ากนะกะทายโยพนามาเซคุณนสิธานิกาตาสะยานันานิกาตานิเมเตสัจจกภาคินโนหนโตสัตตนันตะปามาณกาเยปิยาคุณมาตายะไม่หังมาปาปิยาทโยทิทิธาเมจัปยาทิทฐาวะอันเยมัดชัตตาเวริโนสันตาทิทันติโลกสมิงเตภุมมาจะต,ตุโยนิพาบัญเจกะจัตุตโรวากาสังสารันตา์าวะพวพวยาตังเยปติทานันเม อนุโมทันตุตเตยสยังเยจีมังนภะ,ะชาน,นติเทวเตนางนเเททนมิเวทยยิงมะยาธินานาปุญญานังอนุโมทนาเหตุเหนตุนาสภีสตาสทาหนตุอเวราสุขชิวิโน,นเขียมปัทธนจตัปปุลตุเตสาสาวิชตังสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดสุดไม่มีประมาณขอเป็นผู้จงมีผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าทำแบบนี้และแห่งบุญทั้งหลายอยื่นที่ข้าพเจ้าทำแล้วคือหล่าใดที่เป็นที่เราผู้มีคุณเนือ้อ ูมีคุณมีมัรดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นเลยแม้ไม่ได้เห็นแลสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเป็นกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในคูนสามเกิดในกําเนิดสีมีขันห้าและขันหนึ่งและขันสี่ต้องเที่ยวอยู่ในภพน้นอยและภพใหญ่สัตว์เราได้ทราบกันให้สมบัติข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอ่านน้ำพนา,านทะเลเถิดก็สัตว์เราได้ย่อมไม่ทราบกันให้สมบัติข้าพเจ้านี้ขอเทพเจ้าผาจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านี้ข้อเหตุคืออนุฆนาบนทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ให้แล้วขอสัตว์ทั้งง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 ปปดดดตััววอออออยย่่่าาามมมีีเเเเเเเนนนูสสถถถถิิิแลลจจจึทกษขค้หร็ ด้วอนุภาพแห่งสัจจะฐานอนุภาพแห่งความเพียรอันนีิสระแห่งาวุชาพราะมาตายด้วยการสัยาบุตรจุดมนต์บรสศึกผิตและพระคาถาเหล่านี้เขาสะตวจดีจงเกิดเนเขาเจ้าอ้อ้บูญใจเขาจะทำเทววงและเขาจะเจริญเราไปทำทปล่อยปล่อยเทวเทวรงหลายปวดอนุโมทนาเกษตรสัญญาบนตรและธรรมะเหล่านี้เมื่อนโมหา้ปวดอนเม่ออยขขาพเจ้าวรถมมงคลพระเก่งไผ่วินาเป็นโมทิตสมบูรณจพระยาณสังวรวันบอลนิเวิหารตลอดจนเรืมงคลทั้งหลายเขาเจ้าเื่องหมาที่สาถึงทั้ขึ้นที่ันมาและจะจะสร้างในอนาคต ขอจงเก็บดีน้ำภาพแห่งคราบเลือดของคนในคระราชาลังกาขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ